จ่าเอกจรัญภูลชาตินะครับคน จัดวางผังกำหนดแผนที่นะครับจะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังนะครับสวัสดีครับน้องจรัญครับ
ครับ สวัสดีครับพี่วิชาญครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ
อ่าอย่างนี้ สมมุติว่านะครับสมมุติว่า เอาอย่างนี้ก่อนดีกว่า อธิบายถึงการวางผัง สนามกีฬาติณสูลานนท์แล้วก็ อธิบายถึง การ ปิดกั้นถนนจลาทัศน์การบริหารพื้นที่บริเวณนั้นนะครับให้พี่น้องประชาชนได้นึกเห็นภาพแล้วก็สอง ถ้า พี่ ท่านผู้ฟังที่ฟังรายการอยู่เนี่ย มีตั๋ว สามร้อยมีตั๋วห้าร้อยมีตั๋วหกร้อยนะครับจะไปทางไหนเอารถไปจอดที่ไหนวันนี้ให้น้องจรัญเนี่ยอธิบายนะครับให้ ท่านผู้ฟังได้เข้าใจนะครับได้มีความชัดเจน เชิญน้องอธิบายตามขั้นตอนได้เลยครับเชิญเลยครับ
ครับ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 ก่อนอื่นก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมจ่าเอกจรัญ ปุญชาติก็ในการแข่งขันครั้งนี้ครับก็ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการจัดการแข่งขันและก็สมาคมฟุตบอลให้เป็นผู้จัดการสนามก็คือ stadium manager นะครับก็ในส่วนของ การจัดการแข่งขันครั้งนี้ครับเราก็ได้แบ่งไปหลายส่วนนะครับโดยส่วนที่ผมรับผิดชอบเนี่ยครับร่วมกับ สพอ เมืองสงขลาเป็นหลักนะครับโดยโดยที่หลายๆคนเป็นห่วงว่าคนจำนวน สามหมื่น คนเนี่ยมาที่เดียวกันมาเวลาพร้อมๆกันนะครับการบริหารจัดการพื้นที่เนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องการจราจรการ เข้าพื้นที่นะครับโดย ประชาสัมพันธ์จังหวัดเนี่ยได้ได้ได้โปรโมทแผนที่ในการจุดจอดรถนะครับจุดต่างๆนะครับเส้นทางการจราจรไว้ในเนี่ยในในเฟซ เฟซบุ๊กห้าสิบปีคิงคัพนะครับ ส่วน การนะครับขออนุญาตแนะนำเรื่องในเรื่องแรกนะครับตัวนี้ก็คือเรื่อง การจราจรก่อนนะครับ การจราจรเนี่ย ในพื้นที่เข้ามาสนามติณสูลานนท์เนี่ย โดยเส้นทางหลักนะครับอาจจะมา เส้นชลาทัศน์นะครับ หลักๆก็คือผ่านเส้นชลาทัศน์เข้ามาในสนาม ติณสูลานนท์เนี่ยครับ ชลาทัศน์เนี่ย ในสนามติณสูลานนท์เนี่ยครับ เราวางไว้นะครับโดยแผนรอบๆเนี่ยรอบๆสนามกีฬาติณสูลานนท์นะครับจะเป็นพื้นที่ที่ปิดกั้นจราจรคือถนนชายทะเลนะครับ ระหว่างเส้นทิศตะวันออกนะครับเข้ามา ระหว่างก่อนถึงสนามติณสูลานนท์จะเป็นจุดตัดระหว่างถนนประท่ากับ ถนนชลาทัศน์นะครับท่านเข้ามาจาก ถนนชลาทัศน์ท่านเลี้ยวซ้ายผ่านหน้า ศาลนะครับศาลจังหวัดนะครับ แล้วก็มุ่งตรงไปนะครับผ่านวงแยกพระพุทธนะครับ ถ้าหากจะเลี้ยวขวามาทางถนนราชดำเนินตรงนี้ปิดการจราจรนะครับให้ท่านเลยไปนะครับ ไปจนบริเวณหอนาฬิกานะครับแล้วก็ผ่านถนนรามวิถีนะครับแล้วกลับเข้ามานะครับ อ่า กลับเข้ามาในเส้นทางถนนสะเดานะครับสะเดา แล้วผ่านถึงสี่แยกโรงเรียนมหาวิทยาวุฒินะครับท่านก็เลี้ยวซ้ายนะครับออกไปได้นะครับไปพื้นที่ จุดจอดรถต่างๆโดยจุดจอดรถนะครับ พื้นที่แรกที่ฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยได้ได้ได้กำหนดจุดนะครับก็คือจุดจอดรถมทรหากท่านมาจากถนนชลาทัศน์นะครับเป็นหลักท่านก็จอดที่จุดมทรได้ครับ ส่วนจุดที่สองเนี่ยจะเป็นจุด จอดรถโรงเรียนวรนารีเฉลิมนะครับซึ่งทางฝ่ายจัดการแข่งขันได้ได้ขออนุญาตใช้ของโรงเรียนวรนารีเฉลิมไปแล้วครับ ส่วนจุดจอดรถที่สามเนี่ยจะเป็นจุดจอดรถโรงเรียนมหาวิทยาวุฒินะครับ รับรองรับรถเนี่ยนะครับได้ประมาณสัก ห้าสิบคันครับ แล้วก็จุดจอดรถที่สี่ก็เป็นจุดจุดจอดรถ ดับเพลิงเก่าครับซึ่ง รองรับจะประมาณรถได้เนี่ยประมาณสามสิบคันและจุดจอดรถที่ห้าครับจุดจอดรถห้าไร่ก็คือบริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์ครับในพิพิธภัณฑ์เมืองสงขลาครับและก็จุดจอดรถที่ใหญ่ที่สุด ก็คือจุดจอดรถลานเบ้าหลายๆท่านเป็นห่วงว่ามีจุดจอดรถต่างๆเนี่ย มันไกลกับสนามนะครับกับฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยได้เตรียมรถนะครับเป็นรถรางนะครับรับท่านจากจุดจอดรถต่างๆนะครับวนเข้ามาสู่สนามตินนะครับดังนั้นท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับในเรื่องการ การต้องเส้นทางที่ต้อง จุดจอดรถไกลแล้วต้องเดินมาหรือต้องใช้บริการขนส่งสาธารณะนะครับเรามีบริการรถรางนะครับของสนับสนุนจากเทศบาลนครสงขลาสวนสัตว์สงขลานะครับให้บริการนะครับ โดยการให้บริการนะครับเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกานะครับ สำหรับท่านที่วางแผนจะเดินทางนะครับประตูสนามนะครับ
อืม
ประตูสนามจะเปิดก่อนลบสามครับลบสามชั่วโมงฉะนั้นคู่แรกคิกออฟเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับฉะนั้นบ่ายโมงครึ่งนะครับท่านสามารถเข้าสนามได้ครับ นะครับ
ครับ
ฉะนั้นการวางแผนวางแผนนะครับเตรียมมาและ อ่าเตรียมการเดินทางนะครับก่อนสามชั่วโมงครับ ท่านสามารถเข้าสนามได้ นะครับในภายในระยะเวลาสามชั่วโมงครับพี่วิจันทร์ครับ
ครับ ถ้าเราดูเรื่องที่จอดรถเรื่องสถานที่จอดรถเนี่ยก็ถือว่าอย่างน้อยมากนะครับฝากไปถึงท่านผู้ฟังนะครับ ใครที่อยากจะมาดูเนี่ยควรจะมากันเป็นหมู่คณะนะครับมาจากหมู่บ้าน ก็มากันเป็นถ้าถ้าจะพารถกระบะมาคันหนึ่งก็มากันให้เต็มรถไปเลยนะครับอาจจะมาสักสิบคนสิบห้าคนก็ว่ากันไปนะครับถ้าท่านพารถมาคนละคันคนละคันเนี่ยไม่เพียงพออย่างแน่นอนนะครับต่อไปเรื่องของบัตรครับบัตรหกร้อยเข้าทางไหนบัตร สามร้อยเข้าทางไหนนะครับ จะมีการตรวจ คุมเข้มอะไรพาเข้าได้ไม่ได้อย่างไรบ้างครับ
อ่าครับอ่าในเรื่องของ ticket นะครับโดยนะครับ ticket เนี่ยจะแยกเป็นนะครับสามราคานะครับราคาแรกนี่ก็ก็คือห้าร้อยอ่าหกหกร้อยบาทครับ ฝั่ง ฝั่งไหนฝั่ง วี ไอ พี ฝั่งที่มีหลังคาครับห้าร้อยบาท ฝั่งที่สองนะครับ อ่าอกอ่าฝั่งที่สองก็คือฝั่งตรงข้าม วี ไอ พี นะครับก็คือฝั่งที่คบเพลิงนะครับอันนี้บัตรจำนวน อ่าประมาณ ห้าพัน ที่นั่งนะครับ บัตรราคาห้าร้อยบาท และก็ ฝั่งนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งแบ่งแบ่งโซนให้นะครับ อ่าฝั่งหลังประตูเนี่ย จะบัตรราคาสามร้อยบาท บัตรเหล่านี้โดยแบ่งยังไงนะครับโดยท่านนะครับท่านหยิบขึ้นมาดูนะครับ ที่บัตรนะครับมันจะมีเลขรหัสอยู่นะครับ ว่านะครับบัตรของท่านเนี่ย นะครับเป็นบัตรอันดับแรกนะครับมันจะบอกก่อนครับว่า ticket ของท่านเนี่ยเป็นวันไหนนะครับอาจจะเป็น สิบเอ็ดทับ สิบทับยี่สิบสี่ นะครับ อ่านะครับเวลาจะเขียนด้วยว่า สิบหกจุดสามศูนย์ คราวนี้สิ่งที่เป็นห่วงหลายๆท่าน ก็คือโซนนะครับในการแบ่งโซน ท่านหลอดอาจจะงงว่า เอส หนึ่ง อี หนึ่ง นะครับ เอา ดับเบิลยู หนึ่ง อยู่ตรงไหนนะครับ เพื่อความสะดวกของท่านนะครับ ท่านดูว่านะครับบัตร ท่านกำหนดทิศนะครับ E ก็คือ East ตะวันออก W ก็คือ West ตะวันตก S ก็คือ South นะครับ ทิศใต้ N ก็คือ North ก็คือทิศเหนือฉะนั้นเมื่อท่านรู้ว่าตัวอักษรของท่านเป็น S W E หรือ N นะครับท่านจะรู้เลยว่าบัตรของท่านเนี่ยอยู่ทางทิศไหนนะครับคราวนี้หลายท่านก็งงอีกต่อไปมี S สอง N หนึ่ง N สอง นะครับโดยนะครับมันโดยกำหนดโดยว่า อ่า ฝั่งแรกนะก่อนนะครับก็คือ W นะครับ W จะประกอบด้วย ดับเบิลยู เอ นะครับ ดับเบิลยู บี ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดี บัตรเหล่านี้ครับจะอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ดับเบิลยู เอ มัน นะครับ จะเข้าทาง โซน A ดับเบิลยู บี ก็จะเข้าโซน B ดับเบิลยู ซี ก็ C นะครับ ดับเบิลยู ดี ก็เข้า ดับเบิลยู ดี แต่หลายใดท่านว่าสนามบินเนี่ยมันมีหลายช่องทางมันจะกำหนดด้วยอะไรนะครับกำหนดด้วยเกต นะครับผมจะแจ้งว่าบัตรนี้เข้าเกตไหนนะครับ เช่นนะครับเอาเริ่มตั้งแต่เกตหนึ่งเลยนะครับเกตหนึ่งจะเป็นโซนของบัตร เอส หนึ่ง นะครับ เกตสองนะครับ จะเป็น บัตรของ เอส สอง นะครับ เกต เกตสามนะครับ จะเป็นบัตรของ W อ่ะขอโทษครับ เป็นบัตรของ E ครับ นะครับ E หนึ่งนะครับ เกต C นะครับ จะเป็นบัตรของ E E นะครับ E E สองนะครับทั้งหมดนะครับต่อไปเกรดห้าจะเป็นบัตรของ N N หนึ่งนะครับ เกรดหก จะเป็นบัตรของ N สอง อ่าขออภัยครับ S สอง เกรด หกครับจะเป็นบัตรของ S สามนะครับส่วนฝั่งประธานนะครับจะมีต้องกันตั้งแต่ เจ็ดนะครับเกรดเจ็ดเกรดแปดเกรดเก้าเกรดสิบถ้าท่านได้บัตรของ วี ไอ พี ไปนะครับท่านจะนะครับท่านจะเข้าในช่องตั้งแต่เกรด เจ็ดนะครับจะเป็นโซนของ บัตร หกร้อยบาท นะครับเกรดเจ็ดนะครับท่านจำไว้นะครับว่าเกรดเจ็ด กับเกรด เก้าครับ ท่านบัตรหกร้อยบาทนะครับท่านเช่าเข้าทาง ฝั่ง ทิศตะวันตกนะครับเกรดเจ็ดกับเกรดเก้าส่วนเกรดนะครับ แปด กับเกรดสิบนะครับ จะเป็นโซนของอ่าเกรดสิบเนี่ยจะเป็นโซนของสื่อมวลชนนะครับ ส่วน วี ไอ วี วี ไอ พี ทั้งหลายนะครับท่านอ่า จะเป็นเข้าของช่องทางกลางของสนามแข่งขันนะครับ ครับครับพี่วิจารณ์ครับ
ครับผมนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังนะครับที่ไปเนี่ยนะครับคนสามหมื่นคนไปทำกิจกรรมเดียวกันณสถานที่เดียวกันเนี่ยท่านต้องเตรียมตัวไปให้พร้อมนะครับไปล่วงหน้าสนามเปิดให้เข้าล่วงหน้าสามชั่วโมง นะครับ
ครับ
ประการที่สองการไปรอท่ามกลางสนามฟุตบอลเนี่ยนะครับแข่งขัน อาจจะมีแดดอาจจะมีฝนนะครับท่านก็เตรียมอะไรไปให้พร้อมเตรียมยาลมยาดมยาหม่องนะครับแล้วก็ทางสนาม ก็จะ กำหนดแล้วก็จำกัดว่าอะไรพาเข้าไปได้ไม่ได้นะครับอะไรที่มัน มีข้อกำหนดของสมาคมฟุตบอลห้ามเข้าเนี่ยท่านก็ต้องไปศึกษาเรียนรู้อย่าฝ่าฝืนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่สนามก็จะมีประชาสัมพันธ์กลางนะครับจะคอยประชาสัมพันธ์จะคอยแจ้งนะครับให้ท่านทราบ ข่าวความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาน้องจรัญมีอะไรเพิ่มเติมในส่วนไหนบ้างครับเชิญครับ
อ่าในส่วนของประตูนะครับประตูเกตประตูใหญ่ที่ที่เข้าสำหรับแฟนบอลที่ที่จะมาชมการแข่งขันนะครับอ่าเราจะเปิด ให้ท่านครับประตูเดียวก็คือเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับก็คือประตูชายทะเลนะครับ ฉะนั้น สิ่งของที่พี่พิชันเป็นห่วงว่าอะไรเข้าได้บ้างอะไรเข้าไม่ได้นะครับขออนุญาตแจ้งเลยนะครับว่าในสนามแข่งขันนะครับ ที่ข้อห้ามก็ครับก็ประเภทอาวุธต่างๆนะครับ ธงความยาวไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับไม้ความยาวไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับร่มหลายคนเป็นห่วงว่าจะพกร่มมาได้ไหมร่มขอเป็นร่มพับนะครับส่วนร่มยาวไม่ได้นะครับเสื้อกันฝนนำเข้ามาได้นะครับหลายท่านเป็นห่วงว่าช่วงนี้หน้าฝนสำหรับ ก่อนเข้าสนามนะครับจะมี อ่า อ่าหน่วยรักษาความปลอดภัยตรวจค้นอุปกรณ์ก่อนนะครับว่าสิ่งของที่เป็นอาวุธต้องห้ามต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเป็นห่วงในเรื่องของพลุแฟร์นะครับซึ่งห้ามเข้าโดยเด็ดขาดนะครับพลุแฟร์ดอกดอกไม้ไฟประทัดนะครับซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยห้ามโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะสมาคมเนี่ยได้กำชับมาแล้วครับในเรื่องนี้ฉะนั้นสิ่งของที่ผิดกฎหมายทั้งหลายนะครับอย่าเอาเข้ามาในสนามนะครับและก็ก่อนเข้านะครับจะมีการสกรีนในพวกเรื่องของอาหารนะครับอาหารน้ำดื่มฉะนั้นท่านอย่าไม่จำเป็นต้องซื้อจากข้างนอกเข้ามาเข้ามานะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยมีฝ่ายจัดการแข่งขันซึ่ง ได้เตรียมไว้ทั้งบูธกิจกรรมนะครับบูธโซน บูธอาหารบูธกิจกรรมต่างๆไว้ในสนามการแข่งขันนะครับ ซึ่ง หลายท่านเป็นห่วงว่าการแข่งขันเนี่ยฟุตบอลเนี่ยมันใช้เวลาเวลาตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่มว่าเป็นห่วงว่าเรื่องการอาหารจะเตรียมปิกของ ของมาปิกนิก กับข้าวปิ่นโตอะไรท่านไม่ต้องเตรียมมานะครับฝ่ายจัดการแข่งขันได้เตรียมไว้ให้ท่านในสนามแข่งขันว่ามีอาหารรับประทานต่อต่อการแข่งขันนะครับลงมาจากอาจารย์แล้วมีของกินมีน้ำดื่มทุกทุกอย่างบริการพร้อมครับพี่วิชันครับ
ครับผมนะครับ ขอบคุณน้องจรัญมากๆนะครับที่ช่วยเข้ามาให้ข้อมูลในเวลาสั้นๆคลิปสั้นๆประมาณสิบห้านาทีผมคิดว่า คนที่ไปดูฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ห้าสิบที่สงขลาในครั้งนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยกันแชร์คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปให้ท่านก็ลองฟังลองไล่เรียงแล้วก็ปฏิบัติตามถ้ายังไม่เข้าใจนะครับไปถึงสนามก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยประชาสัมพันธ์คอยแจ้งข่าวให้อยู่ตลอดเวลานะครับขอบคุณน้องจรัญมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับ ครับพี่วิชาญครับยินดีครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ